บุกช่อง3หมายถึงบุกเพจ บุกเพจ
ใครบุกมา
บุกเพจ บุกเพจเพจอะเพจ เพจคือ Facebook ผมขออภัยพูดผิดทั้งช่องตกใจหมดเลย ไม่ใช่
ใครบุก
ถึงจะออกไปเช็คยังไง IO กัมพูชาบุกเพจช่อง3เข้ามาคอมเมนต์โพสต์ต้นทางซึ่งเป็นการโปรโมทละครเรื่องใจขังเจ้าของช่อง3นี่ ท่านผู้ชม คือ ลักษณะคือมีการเข้ามาแสดงความคิดความเห็น ในทำนองเคลมทุกอย่างในละครเรื่องนี้ ท่านผู้ชม คือการเข้ามาเคลมเรื่องชุดต่างๆนะว่าเป็นของเขา
อ๋อเขาบุกเข้ามาเคลม
บุกเข้ามาเคลม และปรากฏว่ารู้จักนักรบโซเชียลของเราน้อยเกินไปมีการบุกไปตอบโต้ ผมขออภัยเพจ ตายตกใจกันหมดเหรอ ฮะ
คุณผู้ชมบอกให้หนูหนีไป
ฮะไม่มีอะไร
ให้หนูหนี
ทุกอย่างปกติ
พี่ตั้มบอกว่าจะปกป้องหนูเอง
นี่ไง พี่ต่อไปเช็ค ละครใจขังเจ้าเอาขึ้นภาพมาดูซิแต่ละภาพชุดอ่ะ ชุด นี่ไง
คือเพิ่งออกอากาศเมื่อวานใช่ไหม19 อะค่ะ
เป็นตอนแรก
น้องณเดชน์เป็นพระเอก
เตรียม โพสต์ข้อความของละครCS3 Thailand ก็คือเตรียมตัวให้พร้อม ก่อนเข้าสู่อโยธยามันติวัส ทำความรู้จักกับตัวละครใจขังเจ้า คืนนี้เสนอเป็นตอนแรกคือเมื่อคืนนี้ท่านผู้ชม ปรากฏว่า เฮ้ยเอาคอมเมนต์มาสิ เอาเพจยามเฝ้าจอเขาก็ถามว่าคุณสรุตจะมีการพูดถึงคอมเมนต์ในโอนในการโปรโมทละครเรื่องนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวไปดูในนี้
กำลังพูดอยู่เนี่ย ฮะ อ้าว แล้วปัญหาก็คือ ไหนบอกห้ามดูละครไทยไง
แล้วอ๋อ
สัญญาณรั่วไปเหรอ
ดูทางเพจ หรือว่าเห็นในเพจ
ไม่สัญญาณรั่วไปเหรอ ฮะ
<laughs>
อ้าวสมเด็จฮุนเซนท่านคุมไม่อยู่หรอก เราส่งสัญญาณแรงชัดละครไทย ใจขังเจ้าเห็นไหม นี่ ท่านผู้ชม อย่ายอม อย่ายอม ใจเย็นๆนิดนึงพี่เชื่อว่าเป็น IO น้อง
คุณผู้ชม
จะเอามาไหมความเห็นน่ะ ไอ้ที่บอกบุกเข้ามา ฮะ
ในเพจช่อง3เราแซวบอกแบนหนังไทยแต่เกาะติดฉ่ำเลย
ใช่ โอ้โหแบนละครไทยก็ติดฉ่ำ นี่อุตส่าห์ดีใจตอนที่แบนนะต่อไปจะได้ไม่ต้องถูกเคลม น้องจำได้ไหมที่พี่พูดไป
คือ ค่ะ IO เขาเข้ามาเขาเขียนเป็นภาษาไทยเหรอคะ
แปลไง
อ๋อนี่คือแปลแล้ว
หรือยังไง เอาน้องว่าไปสิ
หรือว่านี่คนไทยที่เข้าไปตอบโต้
ฮะ อ๋อเขามาเปิ
แล้วอันไหนที่เขาเขียน
ดไงน้อง
อ๋อยังไม่เห็นข้อความอันที่
ก็ประมาณว่าพี่จับใจความว่ามาเคลมว่าเป็น ละครชุดแต่ชุดไทยอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ไงอย่างคนนี้ค่ะ เขาโพสต์ว่าเป็นพัฒนาการการแต่งกายเลยนะคะ ว่าสมัยก่อนน่ะชาวกัมพูชาแต่งกายกันยังไงเหมือนเป็น before กับ after ค่ะ แล้วก็เคลมไปถึงบุพเพด้วยละครบุพเพสันนิวาสอ่ะ
เป็นของเขาเหรอ
เขาบอกว่าแต่งตัว
ฮะ ผมก็ไม่อยากจะไปมากกว่านี้หรอกเดี๋ยวจะเป็นกรณีที่ พี่น้องชาวกัมพูชาครับผมเชื่อว่าท่านรับสัญญาณผมอยู่ตอนนี้ท่านไม่เชื่อผู้นำของท่านหรอก ผมจะบอกว่า เดี๋ยวคุณเซนด่าไว้ให้ คุณเซนตอนนี้ไม่เว้นเลยนะเนี่ย พี่สนธิลิ้มทองกุลเอ่ยพี่ตู่ผมเนี่ยจตุพรพรหมพันธ์
คุณจตุพร
คือ พี่น้องชาวกัมพูชาทั้งหลาย เราเป็นประชาชนธรรมดา เราไม่ได้อยู่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการเมือง เอาเป็นว่าเราอยู่กันสงบสุขดีและนี่คงจะเป็นขบวนการปั่นจำนวนหนึ่งน้องเชื่อพี่เถอะ ยังไงนะยกตัวอย่างสิ
นี่ค่ะชุด ไปถึงตอนบุพเพละครบุพเพสันนิวาส
เอ็งขยายขึ้นมาสิหน้าพี่ไม่ต้องหรอก อ๋อเขาบอกพัฒนามา ของเขาเนี่ยเป็นอย่างนี้ แล้วก็มาเป็นบุพเพเห็นไหม
แล้วก็คอมเมนต์นี้ถ้าเข้าใจไม่ผิดก็คือเขาเคลมลายสักเหรอคะ ลายสักในเรื่องใจขังเจ้าอ่ะใช่ไหม
ฮะ
มีอาคมอะไรเงี้ยใช่ไหม
ฮะ
น้องณเดชน์จะมียันมีอะไรอย่างเงี้ย
เป็นของเขาอีกเหรอ
เหมือนเขา
อันนี้จริงๆนะ ถ้าไปตามความเชื่อของ IO หรือความเชื่อของคนกลุ่มนี้ซึ่งเป็นคนกลุ่มน้อยมากพี่น้องชาวกัมพูชาเพื่อนรัก เชื่อผมเถอะ นี่ถ้าเกิดมันเป็นจริงขนาดนั้นที่เขาพยายามจะเคลมนะ นี่เป็นมหาอำนาจแล้วนะ เป็นเจ้าของทุกอย่างในโลกเลย โดยเฉพาะที่ปรากฏอยู่ที่เมืองไทยให้ดูลายเหรอ ฮะ
มันมีอาคม
ที่เรายอมรับอยู่ประการเดียวแม้กระทั่งละครไทยหรือหนังไทยยอมรับ ว่าเป็นของท่านก็คือหมอผี หมอผีเขมร
คำคุณใส่เขมร
น้องยังเชื่อเลย อุ๊ย
ทำของใส่ของเขมรเอาเข้าท้องแล้วอะค่ะ
ตะปูเข้าไปอยู่ในท้องเปล่าวะ
เดี๋ยวต้องถอนของออก
เดี๋ยวไปสแกนด่วนเลย เอาต่อสิ
ต้องทำพิธีถอน
ต้องขออภัยท่านผู้ชมในช่อง3ตกใจเหรอ พี่พูดผิดเหรอ เอาตกคำว่าเพจ
ตกใจไบเลยแอบฟังไม่อ่านเลยว่า <laughs> มีอะไรกันเหรอ
ฮะ
ข้างนอกมีอะไรกัน
มีอะไรอีกน้องใบอ่านสิ
จบแล้วค่ะของคุณกสิทธิ์พิรมอ่ะ
อ่ะท่านผู้ชมฮะ
อืม
มีอะไรอีกนี่ เขายกถึงขนาดนี้เลย อันนี้น่าจะของเราเข้าไปล้อ ใจขังสบายอ่ะ
อืม
ฮะ ไหนดูซิพัฒนาเขาเป็นยังไงแล้วก็เรียนรู้ไว้ไม่เป็นไรหรอกไม่ซีเรียส ไหน อ๋อLove Destination นี่คือบุพเพสันนิวาส
ค่ะ
อ่ะ นี่ณขณะนี้ ไอ้นี่ฮุนเซนพูดอะไรไหมตกลงสมเด็จฮุนเซนน่ะ เดี๋ยวดู นี่น่าจะติดละครกันฉ่ำเลยเนี่ย
ใจขังเจ้า
ใช่ไหม ฮิตแน่นอน ใจขังเจ้าท่านผู้ชม